โอ้
แต่แต่เขายังไม่มีอาการปวดหรือว่าอะไรอะค่ะ
อันนี้กี่ขวบแล้วคะ
สามขวบค่ะ
สามขวบ
สามขวบโต
อ๋อ
มึงใต้ตรงไปโผล่มันเดี๋ยวทีเล่มันอยู่มั่งเลยนะ
สามเดือนสามขวบสามเดือน
เจแปนนี่เป็นเก้าอี้อวกาศนะคราวนี้เดี๋ยวเก้าอี้อวกาศมันนอนได้ด้วยเจแปนนั่งหลังพิงเลยลูกเดี๋ยวคุณ
นั่งนิ่งๆครับ
เอา
หมอปรับเก้าอี้อวกาศนอนให้
น้องเจนั่งพิงเลยครับ
นั่งพิงนั่งพิงนั่งหันหลังเร็ว
หันหลังเลย
นั่งพิงเลยลูก
นั่งนั่งนิ่งๆนะครับให้คุณหมอดูก่อน
พิงเก้าอี้เลยเอ้า นี่เจแปนมาพิงนี่เลยลูก
น้องเจไม่เอาไม่เอาไม่ดื้อเดี๋ยวยายพาเดี๋ยวเดี๋ยวยาย
ชอบแล้วชอบแล้วเก้าอี้นี้
นั่งนิ่งๆครับ
เอาไดโนเสาร์ให้แต่เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวคุณหมอปรับเก้าอี้นอนนะครับ นอนตามเก้าอี้อวกาศเลย
อ่ามันเลื่อนขึ้นเองโอ้ยหุ่นยนต์นะ
โอ้ ที่บ้านมีไหมแบบนี้ที่บ้านเจแปนมีไหม
หุ่นยนต์หรือเปล่า
ไม่มีใช่ไหมครับ มีเตียงอวกาศต้องมานอนที่ที่บ้านคุณหมอนะ มันขยับ ใช่นี่เห็นไหมมันขยับเองเลย
<laughs> โอ้โหย
เดี๋ยวเจแปนกระเถิบขึ้นมาสูงๆเลยลูก
เอาขยับขึ้นไปอีก
สูงๆถึงหมอนนี่เลย
ขยับขึ้นไปตรงนู้นอีก
กระเถิบขึ้นไปอีกกระเถิบขึ้นไปอีก
สูงๆมาตรงหมอนเลยครับ
กระเถิบขึ้นไปอีก
ไปอีกครับไปอีก
เยอะๆเลยเยอะๆเลย
ไปอีกเอาไปอีกไปอีกไปอีก
เยอะๆมาเลย จิบตัวขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลย
ไปอีก เอาถีบถีบถีบมือยายเอาขึ้นไปอีก
อ่ามาเดี๋ยวคุณหมอช่วย แรงนะคะหนึ่งสองสามอึ๊บมือโอเค
อ่าโอเค
นี่เจแปนดูนะ
อาปาก
คุณหมอมีกระจกเล็กๆอยู่เอาไว้ส่องดูตอนเจแปนไม่มีสีซี่แล้วนะคะเป็นกระจกเฉยๆไม่มีอะไรเลยเจแปนอ้าปากกว้างเลยลูกโอ้เก่งจัง เจแปนสวย
อ่า
โอ้
ฟันหน้านั่นแหละ ค่ะ
คุณทำหน้าผุแล้วเนาะ กว้างเลยลูก
เก่งมาก
แต่ฟันซี่อื่นเขาโอเค แต่ตอนนี้เขาไม่ได้มีดื่มนมขวดติดขวดนมอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้ติดแล้วค่ะ
ไม่ติดไม่กินแล้วเนาะ
ทำแบบไหนได้มั่งคุณหมออย่าให้เป็นอย่างนั้น
คือจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเขายังเล็กประมาณเนี้ยบางทีหมอหมออาจจะแนะนำว่าทาฟลูออไรด์ ไม่ใช่สีเหมือนฟันเพราะว่าในเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่า
ครับครับ
ทำสีเหมือนฟัน มันมีเหมือนกันแต่ว่ามันต้องผุน้อยกว่านี้อันนี้มันผุเยอะแล้วมันไม่สามารถทำเกิดสีเหมือนฟันได้
อ๋อ ระวังหัวชนระวังหัวชน
มันก็จะเป็นไปครอบฟันสีเหล็ก
ระวังหัวชน
คราวนี้มันก็มีโอกาสว่าถ้าเขาระหว่างทำมันต้องใส่ยาชาคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าตอนระหว่างทำเขาดิ้นเยอะต้องมีการกรอฟันมันจะเกิดอันตรายได้คราวนี้หมอคิดว่าเขาอ่ะค่อนข้างเล็ก
อ่า
หมออาจจะลอง ขึ้นกว่านี้หน่อยเพร อยแนะนำทำครอบฟันในระยะนี้ที่ทำได้คือทาฟลูออไรด์แล้วก็นัดมาดูเรื่อยๆว่าฟันมันหลุดผุหรือยัง
อืม
โอเคค่ะ
เนาะแต่ว่าต้องต้องโตกว่านี้หน่อยแหละหมอว่าเพราะว่ายังเล็กอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะเอไปนอนให้คุณหมอระบายสีให้
เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยก็ได้
อ่ะดูกระจกนะคะ
น้องเจแปนดูเลยคุณหมอระบายสวยหรือเปล่า
นาน
อ่านี้กระเถิบมาหาคุณหมอเร็ว
คุณหมอทำอะไร
อู
ทาเคลือบฟลูออไรด์อย่างเดียวอย่างอื่นทำไม่ได้ตอนนี้
้
อ๋อ
เขาหูไม่ค่อยได้ยินคุณหมอต้องคุยกับแม่ก็ดัง
อ๋อเขายังเขายังเล็กอยู่อะค่ะคือถ้าเกิดฟันผุมาอย่างนี้นะการรักษาคือทำครอบฟันแต่ของเด็กมันจะเป็นครอบฟันสีโลหะนะคะเป็นสีเงินเลยคราวเนี้ยแต่ว่าเขายังเล็กอยู่แล้วก็ตอนทำมันต้องใส่ยาชาหมอคิดว่าเขาน่าจะยังไม่ให้ความร่วมมือที่จะทำได้มากพอเนาะอาจจะให้โตกว่านี้หน่อยถ้าเกิดหมอเห็นว่าเขาดูแบบนิ่งขึ้นดูให้ความร่วมมือก็อาจจะค่อยมาทำตอนนั้นแต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวทาฟลูออไรด์แล้วก็ติดตามอาการไปเรื่อยๆคือจริงๆฟันผุที่ว่าลักษณะผิวฟันอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราแปรงทำความสะอาดได้มันจะไม่ผุต่อไปกว่านี้แล้วมันจะ
ๆอืม
อ๋อ
หยุดแค่นี้คือมันแค่ไม่สวยเท่านั้นเองแต่ว่ามันจะไม่ผุไปกว่านี้แล้วถ้าเกิดเราแปรงฟันทำความสะอาดได้นะแล้วก็
อ๋อแค่นี้
อืม
หมอก็มาทาฟลูออไรด์ให้ทุกๆสามเดือนใช่แต่ว่าพอถ้าเกิดหมอนัดเจอทุกๆสามเดือนเขาดูนิ่งและดูเก่งโตขึ้นกว่านี้หมอก็อาจจะว่าเออลองไหมจะทำครอบฟันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้น
แต่ว่าต้องต้องต้องโตกว่านี้
ต้องให้ป๊าป๊าเขามาคุยกับคุณหมอด้วยทางป๊าป๊าก็ลงเรือน้ำมันอยู่แล้วทีนี้ต้องให้ป๊าป๊าก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อได้ อ๋อได้ค่ะ
ต้องให้เยี่ยมผ้ามันนัดไอ้ตรงกับเยี่ยมอยู่เลยนะ
ใช่
อ่า
เดือนเดือนหน้า
หล่อไหมครับคนในกระจก
โอ้ยดูกระจกจัง
อ่ะนี่เจแปนเจแปนถือมือซ้ายไหมอ่ะถือมือนี้ถือมือนี้
เอาดูกระจกไว้ดูกระจกไว้
เพราะว่าเดี๋ยวมือนี้คุณหมอถืออ่านี่คุณหมอถือด้านนี้แล้วก็นี่คุณหมอมีผ้าเช็ดตัวเอาไว้เช็ดฟันนะครับนี่เดี๋ยวคุณหมอเช็ดฟันก่อนเจแปนดูกระจกด้วยนะ
ไหนดูกระจกเร็วกระจกไหนกระจก
ดูได้เลยว่าคุณหมอทำอะไร
นี่ดูกระจกก่อนลูกสวยไหม
นี
เดี๋ยว
่แล้วก็เดี๋ยวคุณหมออ่ะใช้พู่กัน
เอาอย่ามันจะได้ขาวขาวนะ
นี่ใช้พู่กันระบายสีฟันนะอย่างนี้ลูก
เอาให้ระบายสี
นี
นี่น้องดูในกระจกเร็ว
่ดูเลยคุณหมอระบายสวยไหมอ่ะ
อะไรดิบตีนอันเหรอ
อื ม
นี่ดูในกระจก
เจแปน
เนี่ย
เร็วคุณหมอ
ดูเลย
สบายใจจังดูกระดิกเท้าแล้ว
ดูเลย
เอามืดหมดแล้วมืดหมดแล้วบังไฟหมดแล้ว
<laughs> ดูด้วยกันดูด้วยกันดูพร้อมกันนะนี่คุณหมอระบายกล้วย
ปิดหมดแล้ว
น้องน้องอย่าอย่าไปบังคุณหมอเลย
หอม
ให้คุณหมอระบายสี
ลูก
ใช่เพราะว่ากล้วยหอมเนี่ยมันจะทำให้ฟันเจแปนแข็งแรงนะครับคุณหมอก็เลยต้องระบายกล้วยหอมฟันจะได้แข็งแรงฟัน
ฟันก่อน
อย่าอย่า
เด่นๆเลย
สบายใจจังขาเขา
อื ม
สบายใจ
ไม่รู้กลัวหรือว่าปันปลือทำแบบใจดีรู้
เออ
ใช่
เสื้อนี่หน้าว่าปันนันมากว่าเล่เล่เล่นี่
อ่าแล้วคุณหมอเช็ดฟันล่างอีกทีนึงอย่างนี้เลย
แต่เขาเก่งนะเขาไม่เตียวโอเอนะ
ใช่ประมาณนี้คือเก่งแล้วค่ะเพราะว่าบางคนพอเขาเล็กๆเหมือนเขากลัวมากๆเขาก็จะแบบไม่ไม่ฟังหมอไงอันนี้เขายังฟังหมออยู่
ดูขาเขา เต้นเหรอคะน้องเจแปนเต้นเหรอ
เป็นอะไรจะแบน
หน้าว่าเขาเซี่ยวเซี่ยวไม่รู้ทำอะไรเขาไม่
<laughs> เย็นเย็นใช่ไหมเย็นเย็นใช่ไหม
นิดนึงนะลูก
อุ้ยอุ้ยอะไรดูดดูด
อ่า
นี่เห็นไหม
อ่าอะไรดูดดูด
ดูดน้ำลายได้ด้วยเมื่อกี้ นี
จะได้ไดโนเสาร์แล้ว
่ เดี๋ยวฟันหอมหอมแข็งแรงเลย
เย็นเย็นใช่ไหม
อ่าเก่งมากลูก โดยโดยปกติเขาแปรงฟันเป็นใครแปรงให้อะคะ
เขามาม่าแปรงฟันให้ใช่ไหม
เอาเป็น เป็นแม่แปรงให้เนาะปกติเขาแปรงท่าท่านอนหรือว่าท่ายืนนะคะเวลาแปรงฟัน
ค่ะ ยืนค่ะยืนยืนแปลงปกติเลย
อืม แล้วก็เหมือนแม่หันหน้าเข้าหาเขาหรือว่ายืนข้างหลังเขา
น้องหันหน้าเข้ามา
อ๋อเหมือนหมอแนะนำว่าเวลาแปรงฟันนะถ้าเกิดสมมติแปรงหมอคิดว่าแปรงท่านอนจะเห็นชัดกว่าถ้าเกิดนอนได้ให้เขานอนตักแบบนี้เลยแล้วก็มือมือซ้ายหาผ้าก๊อซอย่างเงี้ยค่ะหรือผ้า
ไอ้ก็นอนตัก
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะผ้าผ้าอ้อมก็ได้
อ่า
อ๋อ
มาพันนิ้วแล้วก็คราวนี้พอเขานอนตักปุ๊บแม่ใช้นิ้วซ้ายแบบมือซ้ายเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกไปแล้ว
<laughs> แหวก
เขาก็ไดโนเสาร์
เจ็บแป๊ะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวคุณหมอให้นะคุณหมอตัดให้
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
มีไหม
เท้าสะเอวเลือกก่อน
เขาเขียนด้วยนะ
เท้าสะเอวเท้าสะเอว
นั้นชื่ออะไรไดโนเสาร์ตัวนั้นชื่ออะไรน้องรู้จักไหม
ทีเล็กหรือเปล่า
ชื่ออะไรครับตัวนี้รู้ไหม
เขาเหนียวเหนียว
ไหนยายดูดิยายดูก่อน
นู้นคุณหมอให้แล้วนู้นคุณหมอให้แล้วนู้น
เขาจะรู้สึกเหนียวเหนียวฟันหน่อยนะคะเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงอย่าเพิ่งให้ทานอะไร
ขอบคุณครับ
น้ำก็ทานไม่ได้นะ แล้วก็สองชั่วโมงงดทานของแข็งๆนะคะ
เขาบอก อ่า
แต่ทานอาหารปกติได้แล้วก็
โอ้มายืนก่อนเดี๋ยวไป
อ๋อ
วันนี้กลับบ้านไป ไม่ต้องแปรงฟันก่อนหนึ่งวันค่อยแปรง
หนึ่งวัน
อ๋อ
พรุ่งนี้ทีเดียวเลยนะคะให้ฟ
ค่ะ
ค่ะ
ลูออไรด์มันได้เคลือบฟันเต็มที่นะ
ค่ะค่ะเอาลูกคุณหมอให้
โอเค
อ้ำ
แล้วครับ
นี่ครับ เอาขอบคุณครับก่อน
ว่าขอบคุณครับก่อนคัรับ
คร บเก่งมากเลย
ถึงรู้แล้ว
<laughs>